สำหรับเรื่องเล่าหลอนต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์หลอนของคุณแหม่ม ซึ่งเธอเป็นผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ชื่อเรื่องว่า คนไข้ชุดแดง เข้าเรื่องกันเลยครับ คุณแหม่มเล่าว่า เธอชอบขึ้นเวรตอนกลางคืน เพราะมันไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนตอนกลางวัน เวลากลางคืนจะมีพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาล โดยจะมีช่วงพักเบรกสลับกัน ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสามกับตีสามถึงตีห้าของทุกวัน และในคืนหนึ่ง คุณแหม่มก็เข้าเวรตามปกติ วันนี้ได้พักเบรกแรก พอตีสามก็ตื่นมานั่งที่เคาน์เตอร์พยาบาล แต่คุณแหม่มยังรู้สึกง่วงอยู่ จึงฟุบหน้าลงที่เคาน์เตอร์ สักพักก็หลับไป ในฝันคือได้ยินเหมือนมีคนไข้กดออดเรียกขอความช่วยเหลือ ที่เคาน์เตอร์พยาบาลจะมีแผงไฟที่บอกว่าห้องไหนกดเรียก พอเดินออกไปที่ห้องดังกล่าว ก็เห็นคนไข้ผู้หญิง ยืนหันหลังอยู่ที่หน้าห้อง คุณแหม่มเลยแปลกใจ ถามออกไปว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ทำไมมายืนตรงนี้ จากนั้นคนไข้ก็ค่อยๆหันมา แล้วก็กระโดดเข้าใส่คุณแหม่ม จนคุณแหม่มตกใจตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นมาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีแดง ยืนอยู่นอกเคาน์เตอร์พยาบาล คุณแหม่มจึงเปิดกระจกถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหมคะ ผู้หญิงคนนั้นพูดว่า ช่วยทำบุญให้หน่อยค่ะ
ช่วยทำบุญให้หน่อยค่ะ
พร้อมกับบอกชื่อนามสกุลของเธอมา คุณแหม่มไม่ค่อยแน่ใจ จึงถามกลับไปอีกว่า ให้ทำอะไรนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็พูดว่า ช่วยทำบุญให้หน่อยค่ะ
ช่วยทำบุญให้หน่อยค่ะ
พร้อมกับบอกชื่อนามสกุลของเธอ พูดเสร็จเธอก็เดินกลับไปที่ห้องคนไข้ คุณแหม่มเลยรีบวิ่งออกจากเคาน์เตอร์พยาบาลเพื่อไปดู แต่ก็ไม่ทันเห็นว่าเธอเข้าห้องไหน ก็เลยเดินกลับมาที่เคาน์เตอร์พยาบาลด้วยความงงๆ มองนาฬิกาเป็นเวลาตีสามครึ่งแล้ว แต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นญาติคนไข้มาแกล้งก็เป็นได้ จนกระทั่งตีห้าครึ่งได้เวลาไปวัดไข้และเช็ดตัวคนไข้ตามห้องต่างๆ คุณแหม่มสังเกตไปด้วยว่ามีญาติคนไข้เมื่อวานหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นว่าจะมีใครหน้าตาแบบนั้นหรือสวมชุดสีแดงแบบนั้นเลย ด้วยความสงสัยและก็จำชื่อนามสกุลที่ผู้หญิงคนนั้นบอกได้ คุณแหม่มเลยโทรไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลให้ช่วยเช็คให้ทีว่ามีคนไข้ชื่อนี้นามสกุลนี้เคยมารักษาที่นี่หรือเปล่าจากนั้นคุณแหม่มก็กลับไปทำงานต่อ สักพักเจ้าหน้าที่ที่เช็คข้อมูลให้ก็โทรกลับมาบอกว่าชื่อที่ให้เช็คเป็นคนไข้ที่เคยมารักษาที่โรงพยาบาลเนื่องจากประสบอุบัติเหตุและเสียชีวิตไปแล้วที่ห้องฉุกเฉินเมื่อคืนเป็นวันที่คนไข้เสียชีวิตครบหนึ่งปีพอดีพอคุณแหม่มได้ยินแบบนั้นขนนี่ลุกวาบขานี่สั่นเลย จากนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่อง Talk of the Town ของโรงพยาบาลแห่งนี้เลย ดังไปถึงระดับผู้บริหารของโรงพยาบาล จนต้องมีการทำบุญใหญ่ และมีพระมาพรมน้ำมนต์ให้กับสถานที่และคุณแหม่มด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล สำหรับท่านผู้ฟังที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้และชื่นชอบเรื่องหลอนๆเรื่องผีที่ผมเล่า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาเรื่องหลอนมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังในครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับ